แสง สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน กลับเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาแห่งเอกภพ เป็นมากกว่าเพียงแค่การมองเห็น แต่คือพาหะแห่งข้อมูลอันมหาศาลที่เดินทางข้ามห้วงอวกาศนับล้านปี แสงมายังโลกของเราด้วยความเร็วอันไร้เทียมทาน แสงนำพาร่องรอยจากดวงดาวกาแล็กซี่ และปรากฏการณ์สุดหยั่งถึงที่เกิดขึ้นณห้วงลึกของจักรวาล แสงคือหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจ ทำความเข้าใจ และเชื่อมโยงกับความเป็นไปของห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ห้อมล้อมเราอยู่ วันนี้แอดมินจะนำพาคุณไปสำรวจโลกแห่งแสง ตั้งแต่ธรรมชาติอันน่าทึ่งของมันในฐานะคลื่นและอนุภาค ไปจนถึงบทบาทอันทรงอิทธิพลในการศึกษาดาราศาสตร์ เราจะเจาะลึกถึงวิธีการที่นักดาราศาสตร์ใช้แสงจากแหล่งกำเนิดต่างๆ เช่น แสงที่เปล่งประกายจากแก่นกลางของดาวฤกษ์อันร้อนระอุ หรือแม้แต่แสงที่ถูกบิดเบือนโดยแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำ เพื่อถอดรหัสองค์ประกอบอุณหภูมิ และการเคลื่อนที่ของวัตถุเหล่านั้น นอกจากนี้เราจะทำความเข้าใจถึงเครื่องมือและเทคโนโลยีอันล้ำสมัยที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อจับภาพและวิเคราะห์แสง ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่โคจรอยู่เหนือชั้นบรรยากาศ หรือกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดมหึมาที่แผ่ขยายไปทั่วผืนโลก สุดท้าย บทความนี้จะชี้ให้เห็นถึงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันน่าตื่นเต้นที่ถูกเปิดเผยโดยแสง ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของเอกภพที่สะท้อนผ่านปรากฏการณ์ Redshift การค้นพบสสารมืดและพลังงานมืดจากการสังเกตการแสงที่เดินทางผ่านอวกาศ หรือแม้แต่การมองย้อนกลับไปในอดีตของเอกภพด้วยแสงไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพที่หลงเหลือมาจากการระเบิดครั้งใหญ่ หรือ BigBang แสงจึงไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่คือการทำความเข้าใจรากเหง้าของสิ่งที่เราเป็น และอนาคตที่ยังรอการสำรวจในจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ธรรมชาติของแสง คลื่นอนุภาค และสเปกตรัม แสงเป็นปรากฏการณ์พื้นฐานที่เราพบเห็นและใช้ประโยชน์อยู่ทุกวัน แต่ในทางวิทยาศาสตร์แสงมีความซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่ตาเห็นมาก การทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของแสง ถือเป็นรากฐานสำคัญในการไขปริศนาของเอกภพ แสง ในฐานะ คลื่น แสงที่เราเห็นและรับรู้ในชีวิตประจำวัน แท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก นั่นคือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ลองนึกภาพคลื่นในมหาสมุทรที่เคลื่อนที่ซัดสาดเข้าหาฝั่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คล้ายกัน เพียงแต่ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทาง นั่นหมายความว่ามันสามารถเคลื่อนที่ไปในอวกาศอันว่างเปล่าได้อย่างอิสระ แสงที่เราเห็นเป็นเพียง แสงที่มองเห็นได้ ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุ ไมโครเวฟ รังสี X หรือรังสีแกมมา ล้วนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป คุณสมบัติสำคัญของคลื่นเหล่านี้ได้แก่ ความยาวคลื่น wavelength คือระยะห่างระหว่างยอดคลื่นสองยอดที่อยู่ติดกัน ลองนึกภาพเกลียวคลื่นบนผิวน้ำ ยิ่งคลื่นยาวมากเท่าไหร่ ความยาวคลื่นก็จะยิ่งมากเท่านั้น ความถี่ frequency คือจำนวนรอบของคลื่นที่ผ่านจุดใดจุดหนึ่งในหนึ่งวินาที คลื่นที่มีความถี่สูง หมายถึงมีจำนวนรอบคลื่นที่ผ่านไปในเวลาเท่ากันมากกว่า แอมพลิจูด คือความสูงของคลื่นจากแนวสมดุล แสดงถึงความเข้มของคลื่น ยิ่งแอมพลิจูดมาก แสงก็จะยิ่งสว่าง หรือเข้มข้นขึ้น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับแสงคือ ความเร็วแสง speed of light ซึ่งเป็นค่าคงที่สากลในสุญญากาศ มีค่าประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาที หรือประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ความเร็วนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าผู้สังเกตการณ์จะเคลื่อนที่อย่างไรก็ตาม ความเร็วแสงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในทางดาราศาสตร์ เพราะเป็นตัวกำหนดว่าเรามองเห็นวัตถุในอวกาศอย่างไร เมื่อเรามองไปยังดาวฤกษ์หรือกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลแสงที่เราเห็นจากวัตถุเหล่านั้นได้ใช้เวลาเดินทางมาหลายพัน หลายล้าน หรือแม้แต่หลายพันล้านปี นั่นหมายความว่าเรากำลังมองย้อนอดีตกลับไปในห้วงเวลา เพราะแสงที่เราเห็นคือแสงในอดีตที่มันเปล่งออกมานั่นเอง แสงในฐานะอนุภาค การทำความเข้าใจธรรมชาติของแสงไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นคลื่นเท่านั้นนักวิทยาศาสตร์พบว่าแสงยังแสดงพฤติกรรมเหมือนอนุภาคเล็กๆที่เรียกว่าโฟตอนอีกด้วย แนวคิดนี้เป็นรากฐานสำคัญของกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกในระดับที่เล็กที่สุด โฟตอนแต่ละตัวเป็นก้อนพลังงาน Quantum of Energy ที่ไม่มีมวลและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเสมอ มันเหมือนกับแพ็กเกจพลังงานเล็กๆที่เดินทางเป็นเส้นตรง เมื่อโฟตอนเหล่านี้มาชนกับดวงตาของเรา มันก็กระตุ้นเซลล์รับแสง ทำให้เรามองเห็น ในทำนองเดียวกัน เมื่อโฟตอนชนกับอุปกรณ์ตรวจจับแสงในกล้องโทรทัศน์ มันก็จะถูกบันทึกเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อสร้างเป็นภาพขึ้นมา พลังงานของโฟตอนแต่ละตัวมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความถี่ของคลื่นแสง กล่าวคือ ยิ่งความถี่ของคลื่นแสงสูงโฟตอนก็จะยิ่งมีพลังงานมาก ตัวอย่างเช่น โฟตอนของรังสี X ซึ่งมีความถี่สูงกว่าแสงที่มองเห็นได้ จึงมีพลังงานมากกว่าโฟตอนของแสงที่มองเห็นได้มาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมรังสี X จึงมีพลังงานมากพอที่จะทะลุผ่านเนื้อเยื่ออ่อนของร่างกายได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ส่วนโฟตอนของคลื่นวิทยุ ซึ่งมีความถี่ต่ำกว่า ก็จะมีพลังงานน้อยกว่ามาก การที่แสง สามารถแสดงพฤติกรรมได้ทั้งในลักษณะของคลื่นและอนุภาค เรียกว่า ทวิภาวะของคลื่น อนุภาค Wave Particle Duality นี่คือหนึ่งในแนวคิดที่น่าอัศจรรย์และแปลกประหลาดที่สุดในฟิสิกส์ควอนตัม มันหมายความว่าเราไม่สามารถอธิบายแสงได้สมบูรณ์ด้วยแนวคิดใด แนวคิดหนึ่งเพียงอย่างเดียว แสงเป็นทั้งคลื่นที่แพร่กระจายออกไป และในขณะเดียวกันก็เป็นอนุภาคเล็กๆ ที่เฉพาะเจาะจง นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้การศึกษาแสงมีความซับซ้อนและน่าตื่นเต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรานำมันไปใช้สำรวจวัตถุที่อยู่ห่างไกลในอวกาศ สเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อพูดถึงแสง เรามักจะนึกถึงสีสันต่างๆ ที่เรามองเห็น แต่ดังที่กล่าวไปแล้ว แสงที่มองเห็นได้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด สเปกตรัมนี้คือการจัดเรียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตามความยาวคลื่นหรือความถี่ โดยมีตั้งแต่คลื่นที่มีความยาวคลื่นยาวมากๆ และมีความถี่ต่ำไปจนถึงคลื่นที่มีความยาวคลื่นสั้นมากๆ และมีความถี่สูง แต่ละช่วงคลื่นมีลักษณะและคุณสมบัติเฉพาะตัว และล้วนให้ข้อมูลอันมีค่าสำหรับการศึกษาอวกาศ ช่วงคลื่นหลักๆ ในสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุ radio waves มีความยาวคลื่นยาวที่สุด และมีความถี่ต่ำที่สุด ใช้ในการสื่อสาร และเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับ กล้องโทรทัศน์วิทยุที่สามารถตรวจจับสัญญาณจากกาแล็กซีและวัตถุทางดาราศาสตร์ที่อยู่ห่างไกลออกไปมาก รวมถึงการทำแผนที่การกระจายตัวของก๊าซในอวกาศ ไมโครเวฟ มีความยาวคลื่นสั้นกว่าคลื่นวิทยุเล็กน้อย ใช้ในเตาไมโครเวฟ และเรดาร์ในทางดาราศาสตร์ไมโครเวฟ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจจับไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ Cosmic Microwave Background ซี เอ็ม บี ซึ่งเป็นร่องรอยความร้อนที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ หรือ BigBang อินฟราเรด ไอ อาร์ หรือรังสีความร้อน มีความยาวคลื่นใกล้เคียงกับแสงที่มองเห็นได้แต่ยาวกว่า ใช้ในการตรวจจับความร้อนที่เปล่งออกมาจากวัตถุต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการศึกษาบริเวณที่มืดมิดในอวกาศ ที่แสงที่มองเห็นได้ถูกบดบัง เช่น กลุ่มเมฆฝุ่น และก๊าซที่ก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ หรือการมองทะลุชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เพื่อศึกษาองค์ประกอบ แสงที่มองเห็นได้ visible light คือช่วงคลื่นที่ดวงตาของมนุษย์สามารถรับรู้ได้ ประกอบด้วยสีรุ้งที่เราคุ้นเคย ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง แต่ละสีมีความยาวคลื่นและความถี่ที่แตกต่างกันไป แสงที่มองเห็นได้เป็นสิ่งที่เราใช้ศึกษาดาวฤกษ์ กาแล็กซี และเนบิวลา มาเป็นเวลานานผ่านกล้องโทรทัศน์แบบธรรมดา อัลตราไวโอเลต ยู วี มีความยาวคลื่นสั้นกว่าแสงที่มองเห็นได้ และมีพลังงานสูงกว่า สามารถทำให้ผิวหนังไหม้ได้ในทางดาราศาสตร์ อัลตราไวโอเลตบ่งบอกถึงกระบวนการที่รุนแรง และมีพลังงานสูง เช่น การก่อตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่และร้อน หรือการระเบิดของซูเปอร์โนวา รังสี X X-ray มีความยาวคลื่นสั้นมาก และมีพลังงานสูงมาก สามารถทะลุผ่านวัตถุส่วนใหญ่ได้ ใช้ในการถ่ายภาพทางการแพทย์ในอวกาศรังสี X ถูกปล่อยออกมาจากแหล่งกำเนิด ที่มีอุณหภูมิสูงจัด เช่น การพอกพูนมวลรอบหลุมดำ ดาวนิวตรอน และกาแล็กซีที่กำลังปะทะกัน รังสีแกมมา แกมมาเรย์ มีความยาวคลื่นสั้นที่สุด และมีพลังงานสูงที่สุดในสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า เกิดจากกระบวนการที่รุนแรงที่สุดในเอกภพ เช่น การระเบิดของซูเปอร์โนวา กัมมันตภาพรังสี และปรากฏการณ์พลังงานสูงอื่นๆ การตรวจจับรังสีแกมมาช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในจักรวาล การศึกษาช่วงคลื่นต่างๆ เหล่านี้ ทำให้เราได้ข้อมูลที่สมบูรณ์เกี่ยวกับเอกภพ เนื่องจากวัตถุทางดาราศาสตร์แต่ละชนิดจะเปล่งแสงในช่วงคลื่นที่แตกต่างกันไป การใช้กล้องโทรทัศน์ที่สามารถตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ครบทุกช่วง จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการรวบรวมชิ้นส่วนปริศนาทั้งหมด เพื่อสร้างภาพที่สมบูรณ์ของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ธรรมชาติของแสง คลื่นอนุภาค และสเปกตรัม แสง เป็นปรากฏการณ์พื้นฐานที่เราพบเห็นและใช้ประโยชน์อยู่ทุกวัน แต่ในทางวิทยาศาสตร์แสงมีความซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่ตาเห็นมาก การทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของแสง ถือเป็นรากฐานสำคัญในการไขปริศนาของเอกภพ แสงจากดวงดาวและวัตถุในอวกาศ แสงที่เดินทางมาถึงโลกจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสว่าง แต่คือสารที่บรรจุข้อมูลมหาศาลที่บอกเล่าเรื่องราวของจักรวาล นักดาราศาสตร์เปรียบเสมือนนักแกะรอยที่ใช้แสงเป็นเบาะแสสำคัญในการทำความเข้าใจกำเนิด วิวัฒนาการ และองค์ประกอบของวัตถุทางดาราศาสตร์ต่างๆ ตั้งแต่ดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างไปจนถึง กาแล็กซีอันไกลโพ้น กำเนิดแสงในดาวฤกษ์ แหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดในเอกภพคือ ดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ของเราก็เป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่ให้พลังงานแก่โลก ดาวฤกษ์เปล่งแสงออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งเกิดขึ้นที่แก่นกลางอันร้อนระอุและหนาแน่นของพวกมันในสภาวะสุดขีดนี้ อะตอมของไฮโดรเจนจะหลอมรวมกันเป็นฮีเลียม ปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาในรูปของแสงและอนุภาคอื่นๆ กระบวนการนี้เองที่ทำให้ดาวฤกษ์ส่องสว่างเป็นพันล้านปี การแผ่รังสีของดาวฤกษ์สามารถอธิบายได้ด้วยแนวคิดของวัตถุดำ Black Body ซึ่งเป็นวัตถุในอุดมคติที่ดูดซับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าได้ทั้งหมด และแผ่รังสีออกมาตามอุณหภูมิของมันเอง เส้นโค้ง การแผ่รังสีของวัตถุดำจะแสดงให้เห็นว่าวัตถุที่ร้อนกว่าจะเปล่งแสงออกมาในความยาวคลื่นที่สั้นกว่า และมีความเข้มมากกว่า นั่นหมายความว่าอุณหภูมิของดาวฤกษ์มีผลโดยตรงต่อสีของแสงที่มันเปล่งออกมา ดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิสูงมาก เช่น ดาวฤกษ์มวลมากอายุน้อย จะเปล่งแสงส่วนใหญ่ในช่วงคลื่นสีน้ำเงิน หรือสีขาว ดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิปานกลาง เช่นดวงอาทิตย์ของเรา จะเปล่งแสงส่วนใหญ่ในช่วงคลื่นสีเหลือง หรือสีขาวเหลือง ดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า เช่น ดาวแคระแดง จะเปล่งแสงส่วนใหญ่ในช่วงคลื่นสีส้ม หรือสีแดง ดังนั้น การสังเกตสีของดาวฤกษ์จึงเป็นวิธีเบื้องต้นในการประเมินอุณหภูมิพื้นผิวของมัน และการศึกษาเส้นโค้ง การแผ่รังสีของดาวฤกษ์แต่ละดวงก็ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถกำหนดอุณหภูมิที่แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการทำความเข้าใจประเภท และวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นั้นๆ การศึกษาดาวฤกษ์ผ่านแสง แสงเป็นยิ่งกว่าแค่ตัวบ่งบอกอุณหภูมิของดาวฤกษ์ มันคือสมุดบันทึกเรื่องราวที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นมาก ด้วยเทคนิคทางดาราศาสตร์ที่ทันสมัย เราสามารถถอดรหัสข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในแสง เพื่อทำความเข้าใจองค์ประกอบทางเคมี การเคลื่อนที่ และแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมรอบๆดาวฤกษ์ สเปกโทรสโคปี การแยกแสงเพื่อไขปริศนา หนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของนักดาราศาสตร์ คือ สเปกโทรสโคปี ซึ่งเป็นเทคนิคการแยกแสงที่เดินทางมาจากวัตถุต่างๆ ออกเป็นสเปกตรัม แถบสีต่อเนื่องคล้ายรุ้ง แล้ววิเคราะห์เส้นที่ปรากฏอยู่ในสเปกตรัมนั้น เส้นเหล่านี้มีอยู่สองประเภทหลัก เส้นดูดกลืน absorption lines เกิดขึ้นเมื่อแสงจากแหล่งกำเนิดที่ร้อนกว่า เช่นแก่นดาว เดินทางผ่านกลุ่มก๊าซที่เย็นกว่า เช่น ชั้นบรรยากาศของดาวฤกษ์ หรือเมฆก๊าซในอวกาศ อะตอมในก๊าซจะดูดกลืนพลังงานในบางความยาวคลื่นเฉพาะ ทำให้เกิดเป็นเส้นมืดๆในสเปกตรัม ตำแหน่งของเส้นเหล่านี้เป็นเหมือนลายนิ้วมือทางเคมี ซึ่งบ่งบอกถึงธาตุและโมเลกุลที่อยู่ในก๊าซนั้นๆ เส้นแผ่รังสี emission lines เกิดขึ้นเมื่อก๊าซที่ร้อนและได้รับพลังงาน เช่น ก๊าซในเนบิวลาที่ถูกกระตุ้นโดยแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียง ปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสงที่ความยาวคลื่นเฉพาะ ทำให้เกิดเป็นเส้นสว่างๆในสเปกตรัม เส้นเหล่านี้ก็บ่งบอกถึงองค์ประกอบทางเคมีของก๊าซเช่นกัน ด้วยการวิเคราะห์เส้นดูดกลืนและเส้นแผ่รังสี นักดาราศาสตร์สามารถระบุได้ว่า ดาวฤกษ์หรือกาแล็กซีประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียมเหล็ก หรือคาร์บอน รวมถึงสามารถประเมินอุณหภูมิความหนาแน่น และแม้กระทั่งความดันของก๊าซนั้นๆ ได้อีกด้วย ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ แสงบอกการเคลื่อนที่ อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญที่แสงเผยให้เห็นคือ การเคลื่อนที่ของวัตถุทางดาราศาสตร์ นี่คือหลักการของปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ Doppler Effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เดียวกับที่เราได้ยินเสียงไซเรนของรถพยาบาลที่เปลี่ยนระดับเสียง เมื่อเคลื่อนที่เข้าใกล้หรือออกจากเราสำหรับแสง ปรากฏการณ์นี้จะทำให้ความยาวคลื่นของแสง เปลี่ยนไป Redshift หากแหล่งกำเนิดแสงกำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากผู้สังเกตการคลื่นแสงจะถูกยืดออกทำให้ความยาวคลื่นเพิ่มขึ้น และปรากฏไปทางปลายสีแดงของสเปกตรัม แสงที่ถูก shift ไปทางสีแดงมากเท่าไหร่ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกห่างจากเราด้วยความเร็วที่มากขึ้นเท่านั้น Blue Shift Blue Shift ในทางกลับกัน หากแหล่งกำเนิดแสงกำลังเคลื่อนที่ เข้าหาผู้สังเกตการคลื่นแสง จะถูกบีบอัดทำให้ความยาวคลื่นสั้นลง และปรากฏไปทางปลายสีน้ำเงินของสเปกตรัม ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาดาราศาสตร์ เนื่องจากเป็นวิธีหลักในการวัดความเร็วในการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ กาแล็กซี และระบบดาวคู่ เราใช้ Redshift เพื่อยืนยันว่ากาแล็กซีส่วนใหญ่กำลังเคลื่อนที่ออกจากเรา ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดเรื่อง การขยายตัวของเอกภพ แสงจากกาแล็กซีและวัตถุไกลโพ้น เมื่อเรามองไกลออกไปในอวกาศ เราไม่ได้เห็นแค่ดาวฤกษ์โดดเดี่ยวเท่านั้น แต่ยังเห็นกาแล็กซีอันเป็นที่รวมของดาวฤกษ์นับพันล้านดวง และวัตถุที่แปลกประหลาดอื่น ๆ อีกมากมาย แสงจากวัตถุที่อยู่ห่างไกลเหล่านี้เป็นเหมือนไทม์แคปซูลที่บอกเล่าเรื่องราวของเอกภพในอดีต เพราะกว่าที่แสงจะเดินทางมาถึงเราได้ มันต้องใช้เวลาหลายล้าน หรือหลายพันล้านปี การวัดระยะทางด้วยแสง เทียนมาตรฐาน การรู้ว่าวัตถุอยู่ห่างออกไปเท่าไหร่ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจขนาด และการขยายตัวของเอกภพ แต่การวัดระยะทางในอวกาศเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก นักดาราศาสตร์ใช้หลักการที่เรียกว่าเทียนมาตรฐาน Standard Candles ซึ่งหมายถึงวัตถุทางดาราศาสตร์ที่เราทราบความสว่างที่แท้จริงของมัน เมื่อเราทราบความสว่างที่แท้จริง และวัดความสว่างที่เราเห็นจากโลก เราก็สามารถคำนวณระยะทางได้ ตัวอย่างของเทียนมาตรฐานที่สำคัญคือ ดาวแปรแสงเซฟีด Cepheid Variables เป็นดาวฤกษ์ประเภทหนึ่ง ที่มีความสว่างเปลี่ยนแปลงเป็นคาบอย่างสม่ำเสมอ และความสว่างสูงสุดของมันมีความสัมพันธ์กับคาบการเปลี่ยนแปลงนั้น ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถใช้มันในการวัดระยะทางในกาแล็กซีใกล้เคียง ซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ Type คือการระเบิดครั้งใหญ่ของดาวฤกษ์ที่ทำให้เกิดความสว่างจ้าเป็นพิเศษ และเป็นที่ทราบกันดีว่าการระเบิดประเภทนี้มีความสว่างสูงสุดที่เกือบจะคงที่ ทำให้พวกมันเป็นเทียนมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการวัดระยะทางของกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลออกไปมากๆ การใช้ซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ นี่เองที่นำไปสู่การค้นพบว่าเอกภพกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง แสงในฐานะ Time Capsule การมองย้อนอดีต ด้วยความเร็วแสงที่เป็นค่าจำกัด เมื่อเรามองไปยังวัตถุที่อยู่ห่างออกไปหลายล้านปีแสง แสงที่เราเห็นจากวัตถุเหล่านั้นคือ แสงที่ถูกเปล่งออกมาเมื่อหลายล้านปีก่อน นั่นหมายความว่าการมองลึกเข้าไปในอวกาศ คือการมองย้อนกลับไปในอดีต ยิ่งเรามองไกลออกไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเห็นเอกภพในวัยเยาว์มากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น แสงจากกาแล็กซีที่อยู่ห่างออกไป สิบพันล้านปีแสง คือแสงที่ถูกเปล่งออกมาเมื่อ สิบพันล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่เอกภพมีอายุเพียงไม่กี่พันล้านปี การศึกษาแสงจากกาแล็กซีที่อยู่ไกลโพ้นเหล่านี้ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของกาแล็กซี การก่อตัวของดาวฤกษ์ และสภาพแวดล้อมของเอกภพในช่วงแรก แสงจากหลุมดำ จานพอกพูนมวล และรังสี X แม้ว่าหลุมดำจะไม่เปล่งแสงออกมาโดยตรง เพราะแรงโน้มถ่วงของมันมหาศาลจนแสงไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ แต่เราก็สามารถมองเห็นหลุมดำได้ทางอ้อม ผ่านอิทธิพลของพวกมันต่อสสารที่อยู่รอบข้าง เมื่อสสารเช่น ก๊าซและฝุ่นถูกดูดเข้าไปใกล้หลุมดำ มันจะเริ่มโคจรและก่อตัวเป็นจานพอกพูนมวล accretion disk ก๊าซในจานนี้จะเสียดสีกันเกิดความร้อนสูง จนมีอุณหภูมินับล้านองศาเซลเซียส และเปล่งรังสี X ออกมาอย่างรุนแรง กล้องโทรทรรศน์รังสี X อวกาศ ถูกใช้ในการตรวจจับรังสี X เหล่านี้ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของการมีอยู่ของหลุมดำ ทั้งหลุมดำมวลยวดยิ่งที่อยู่ใจกลางกาแล็กซีส่วนใหญ่ และหลุมดำมวลดาวฤกษ์ที่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ การศึกษาแสงในย่านรังสี X ยังช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึงพฤติกรรมของสสารในสภาวะสุดขีดใกล้กับหลุมดำ และกระบวนการที่หลุมดำเหล่านี้เติบโตขึ้น ท้ายที่สุดก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe จะดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ